สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่กับเซียนกำนะครับวันนี้เฮามาเลี้ยงควายควายไปพุ่นนะครับ วันนี้เฮาสิมาพอเมียมดังนะครับอยู่ในกอไผ่ก็ดีครับสิพาเอาแล้วเซียนดิวทางนะครับเอาเซียนดิว ครับมา
อย่างแน่นอนครับ
เซียนดิว มือเขาไปนี่ได้อยู่ มือเขาไปเลยได้อยู่ ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งห้องนี้นะครับ งามๆด้วย ครับพี่น้องห้องนี้ของเรานะครับ งามด้วยพี่น้อง ใหญ่เติบใหญ่เติบ พอไปว่างๆนะครับผมมีคนมาเอานะครับ จัดเลยแล้วควายปล่อยไปนั้นนะครับควาย ปล่อยมาสีเจ้านะครับควาย อยู่พุ่นนะครับ เสียดิวกำลังทางเขาไป ดิวเอาไงบอกเขาปองนี่
ง่าย
ไป มือเขาไปเลยมือเขาไปเลย เสียดิวกำลังทาง เนี่ยไป ใส่ห้างหมิ่มหัวปองบ่เห็นห้างหมิ่ม
ครับอะไรครับพี่น้อง
ใส่ห้างหมิ่มเขาปองนี่เขาบ่เห็นว่าดิว มันต้องเอาปอง
บ่ตอนหินอยู่มันบ้าน
เฮ้ยห้างหมิ่มนี่
เออทางเขาไปเรื่อยๆได้ก็หิน
เขาปองกันดีกว่าปองมีคนทางไว้เดี๋ยวไป
บ่
ไป
พี่น้องเขาทางเอาบ่ได้นะ เขาบ่ได้ก็ไกลตัดกิ่งมันละมั้ง
หัวกันไกลจะจริงเหรอทาง
ไปครับพี่น้องเปลี่ยนหมองครับ
ให้เสียดิวเปลี่ยนมองครับปองนี่มันเนี่ยบ่เห็นนะครับ มันถึงนะครับก็เป็น
แต่บ่ได้เอามีดมาดิ
เออบ่ได้มีมาบ่ยากบ่ยากปองเขาทางไว้จุดสีหัวทางให้มึงมุดเข้าไป ฝนกระตกนะครับ จักมีสิหายบ่หายนะครับฝนตกเนี่ยดิวหีหนาวดิว ให้เสียดิวหีหนาวนะครับ เสียว
เดี๋ยวยันเสียวมุนครับหนาชิมุนครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบิดความร้อน ครับกอไผ่ครับกอไผ่หน่อยครับ อังไงครับกอไผ่หน่อย เป็นไง มาปล่อยไว้ว่าตั้งแต่ว่างๆแล้วนะครับพี่น้อง อยากเสียวอยากจังหน่อย เออเนี่ยปองนี่เห็นอย่างนี้เนาะ ผมขอมาปองนี่นะ เบิ้งเนี่ยเบิ้งนะมันเอาไงวะ
พี่กำ
เฮ้ยดิวขอปองอะละถึกแล้ว ปองนี่เอาอยากกอไผ่นะ
โอ้กำสิกำ
ฮะ
ปองนั้นง่ายกว่า
โอ้ยยากกว่ามาเบิ่งเด้อนี่ห้างมึงยางหนานี่ เฮ้ยสิปีนออก
บ่นะบ่นะ
หรือปองอะละเสื้อผมนี่จาน เจ้าเสื้อข่อยนี่ เฮ้ยสิปีนออกดิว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  ดิวยะ ดิว ดิวยะ ดิวมาอีกก่อนดิว นี่เสียดิวปีนงาไฟบางนี้ขึ้นไปตัดออกนะครับ สิง่ายกว่าดิวดิวกาปีนมาดิว นี่ไหม มองเขาหลอดนี่ไหม งาไผ่นี่ปีนเขาเลย
วิ่งได้อยู่
ได้
หันว่าได้กะ
จัดเลย
นะครับ
นี่ให้เส้นดิวปีนขึ้นไปนี่นะครับ แล้วไปยืนทางผมให้เส้นดิวปีนขึ้นไปนี่มันเอาง่ายอยู่ถ้าเขาปอง พอปองนี่มันปีน
โอ้ยหนาหนาหนา
ขึ้นไปห้อยอยู่ข้างบนเลยข้างมิมเลยไหม นี่เขาปองกาว่าปีนได้ก็ลองอยู่มึง นี่ปองงาแม่มึงนี่
นี่เสาเกี่ยมให้ครับพี่น้อง
ฟังมัน
กำหอยกำไง
เอาให้กับเพื่อนแล้ว นี่ปีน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  เดี๋ยววะ เฮ้ยเสียวใหม่กลายขึ้นแล้วค่อยปีนขึ้น
เนี่ย
เออปีนขึ้นไปนี่ได้อยู่
อยู่ตรงไหนมัน ไม่มัน
เออ มันสิเห็นเหลี่ยมๆอยู่ตัว
อยู่เลยแล้ว
เอาคือตัว พอเอาขึ้นไปมันสิอยู่ข้างเทิงห้างเลยไหม
ลมคักเจ๊กำ
เจ้าปีนขึ้นละทางขายไว้แล้วข่อยไปยืมกาแฟพ่อใหญ่เพิ่นมาก่อน ย่านมันหายดังนี่ไหม
ของตะเวนเลย
บ่ขวางบ่ขวาง
บ่ของ
จากมิมมันยวนเงี้ยยวนเงี้ยไหม
จังไหนบ่
ฝนมิมถือพ้นมันสิหายไหม เห็นเนาะ เจ้ากล้าขึ้นคอยกล้า เฮ็ด เห็นพี่น้องทางงามๆเส้นอยู่ค่ะทางขึ้นแบบ บ่เกรงใจใครนะครับ เต็มคาราเบลเลยมาเลี้ยงควาย4คนนะครับ หมู่ผมก็เป็นผู้นำทัพแล้ว นี่มาเอาหมิ่มมัน โอ้ปองนี่เอาง่ายอยู่ดิว
ง่ายง่ายง่าย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
เราต้องไปเบิ่งทางขึ้นกัน
นี่ละขึ้นนี่แล้วนี่เนี่ยเขาไปนี่เห็นหมิ่มจูกู
อย่ามันล้มลง หล่นโลนเด้อเจ็บเด้อ มันไหล
เออดิวดิวดิว ถือกองขาเนี่ยทางกองขามันไฟพ่นนอนลังอยู่นั่นเดี๋ยวเขาจะไปยืมกาแฟใหม่ หาเด้อเขาหนึ่งเด้อ
ครับเซียนกำลังสิไปเอา ไฟแช็กในผู้ใหญ่ครับพี่น้อง ครับ เซียนกำครับกำลังไปเอากาแฟครับพี่น้อง กำลังแล่นมาครับเซียนกำครับ นี่ครับควายครับพี่น้อง ดูนะครับควายกำครับตัวหนึ่งครับ นะครับได้ยังครับเสียกำ หอนนี่ครับเสียกำมานี่ เสียกำจะขึ้นมานี่ ขึ้นน้ำกันนี่ ถือกล่องนะครับ
เฮ็ดครบยังไง
ครับเดี๋ยวผมสิไปทาง
เฮ็ดครบยังไง
แล้วหาใหม่มากายกันดิ
ไม่ใกล้หมองนี้มี พี่ขอตอบคลิปไว้ก่อน
นี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดครบให้นะจ๊ะไกลมา มีร้านนี้มีห้องร้านนี้เขาจะเห็นครับเราไปเที่ยวเขาไปดิ
ก็เอาใหม่มาแล้วนะครับพี่น้อง ครับ
เฮ้ยฮะ
ให้กินหน่อยนะ
ดู
ตรงนั้นน่ะ
โห มัน
ใช่ครับ
ฮะ
เขาต้องการระยะดีๆครับ
เฮ้ยเห็นหรอ
เห็นไหม
เอ้
ผมไปเลยขึ้นไปเลย
ย ยุ่งงานหน่อยนึงจ้ะเห็นหรอ
นั่นแหละ
เอาปอกอยู่จะว่าไงกันเลย
ตรงไหน
บอก
บ่มันอันนี้ทางยาก
นี่ไหม
ทางยาก
อืม เฮ้ย
ทางยากโพด ครับเสียงดำครับพี่น้อง
มาตรงนี้หรือเปล่า น้ำไป อยู่ในกรอบอีกถึงคนนี้เอาน้ำ
เอามากำเดี๋ยวผมจะขึ้นแท่เสียกำมาลงมากันผมจะขึ้นไปเลยมาเลยขึ้นไปตั้ง เอาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
เดี๋ยว
อู้เหนียวอยู่ดิไม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สวย
อย่าเพิ่ง
ถือนี่เด้อโทรศัพท์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง น้ำก็ดี
อู้ยังนะ
อย่าเพิ่งขึ้นมาเด้อน้ำมันเขายืนมันบ่ดี เดี๋ยวเขาทางถือก่อนแล้วเจ้าค่อยขึ้นมา ให้ทางให้เจ้าขึ้นมาตัดเอาเอง
ครับ ใช้กำครับพี่น้อง มาดูกันนะครับพี่น้องเซียนกำนะครับเซียนกำครับพี่น้อง
บ่ยานนะยานไหนดีอย่างเดียว ครับห้ามง่ายเลย
เอา ถือไว้ ถือไว้นะ
ถ่ายไปเออ
ครับพี่น้องไปตามเซียนกำเลย
เราเสียเส้นอยู่ขึ้นมาครับ ไปหัวทางมิวนะครับมิวอยู่ตัวนาน เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กล่องขึ้นหมดเสียจัน
เออเจ็บครับพี่น้อง
ดูกล่องขึ้นหมดฮะเคลียร์กล่องให้นะกล่องขึ้นหมด เอาไปยืน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนห้อง เดี๋ยวพักเลยก็เจ้าค่อยขึ้น
มันตากแดดนะกล่องมัว
ไปบุญเด้อให้ทางร้อนเด้อ
ครับสมัวนะครับถือกันถือกัน
มัน
เมื่อกี้ก็เกือบหมื่นซื้อ
มันติดตัว